สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะคะเด็กๆ วันนี้ครูมั่มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่สิบเอ็ดสีแสนสวยนะคะ Color Color ก็คือสีนะคะ 颜色ภาษาจีนค่ะ 颜色ใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคะ ก่อนที่เด็กจะได้เรียนรู้เนื้อหาในวันศุกร์นะคะครูมั่มจะทบทวน ในที่เราเรียนมาใช่ไหมคะลูกวันจันทร์เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของสีใช่ไหมคะ วันอังคารลักษณะของสี วันพุธ สีที่ได้จากธรรมชาติใช่ไหมคะ วันพฤหัสเมื่อวานใช่ไหมลูกประโยชน์ของสี ที่ครูมาเอามาให้ดูก็จะมีดอกไม้หลากสีใช่ไหมลูกเอามามัดขายทำเป็นช่อใช่ไหมลูกก็จะคือได้ประโยชน์จากสีต่างๆ แล้วก็ ทำขนมใช่ไหมลูกจากสีที่ได้จากธรรมชาติ แล้วก็ ย้อมผ้ามัดย้อมใช่ไหมคะ ที่ได้จากวัสดุธรรมชาติก็จะมีขมิ้นเปลือกไม้ดอกอัญชันแบบนี้ใช่ไหมลูก อันนี้ก็คือประโยชน์ของสีที่เราได้เรียนมาแล้วในสี่วันที่ผ่านมาอ่าวันนี้นะคะ วันศุกร์ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผสมสีนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะมารู้เกี่ยวกับการผสมสี เป็นอย่างไรเด็กๆคุณครูมั่นจะพาเด็กท่องคำคล้องจองอีกหนึ่งรอบเด็กๆจำได้ไหมลูก ที่คุณครูมั่นพาท่องมาแล้ว อ้าวพร้อมแล้วนะคะ เรามาทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เอานะคะลูกเจ็ดวันฉันนั่งนับนะคะเจ็ดวันฉันนั่งนับอาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรูดูมีค่า วันพุธสุดโสภาเขียวขจีสีสดใส วันพฤหัสบดีประสานสีเศษวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพวันเสาร์สีม่วงเด่นดวงเอ้ย เด็กๆท่องได้ไหมคะลูก บางคนท่องได้แล้วใช่ไหมคะอ้าวนะคะวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะคุณครูมั่มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับการผสมสีนะคะ เด็กๆเห็นสีในอ่างที่คุณครูมั่มเอามาให้ดูไหมคะ มีกี่สีคะเด็กๆเห็นไหมลูก มีสีฟ้าสีม่วงสีเขียวสีส้มสีแดงใช่ไหมคะสีเหลือง สีชมพูใช่ไหมลูกเห็นไหมคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ การผสมสีที่จะออกมาสวยๆแบบนี้ลูกมันก็จะได้สีที่เราได้จากแม่สีนะคะที่เรามาผสมกันนะคะ ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกแม่สีของเรานะคะจะมีแค่สามสีเท่านั้นนะลูกก็คือ ออเรดใช่ไหมลูกสีแดง yellow สีเหลือง blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงินใช่ไหมคะอันนี้ก็คือแม่สีสามสี อ่าจะรู้ไหมคะว่าแม่สีสามสีเราสามารถเอามาผสมกันแล้วเกิดเป็นสีต่างๆอีกนะคะเด็กๆอยากดูไหมคะวันนี้ครูมั่มเอาตัวอย่างมาให้ดู สั้นๆนะคะ เอาดูนะคะ อ่าเห็นไหมคะเขาบอกว่าการผสมสีจากแม่สีนะคะ อันนี้ red สีแดงใช่ไหมลูก yellow สีเหลืองใช่ไหมคะสองสีนี้เอามาผสมกันก็จะเป็นสี orange ใช่ไหมคะสีอะไรคะ orange สีส้มค่ะ อันนี้ต่อมานะคะ red red สีแดงใช่ไหมคะ blue สีน้ำเงินสีเอามาผสมกันใช่ไหมลูกสองสีนี้เมื่อผสมกันแล้วจะกลายเป็นสีม่วงใช่ไหมลูกเห็นไหมคะต่อมา yellow yellow สีเหลืองกับ blue ผสมกันใช่ไหมคะก็จะออกมาเป็นสี green สีเขียวใช่ไหมคะอันนี้ก็คือคุณครูมั่มเอาตัวอย่างมาให้ดูแต่ถ้าถ้าเราอยากเห็นของจริงนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูมั่มจะพาทำจะผสมให้ดูเลยว่าสีอื่นอีกผสมจะเป็นอะไรอีกนะคะจะมีสีอะไรเกิดขึ้นอีกอันนี้คือเป็นแบบตัวอย่างนะคะลูกอ่าวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผสมสีแล้วนะคะเด็กๆสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมอีกได้นะลูกนะอ่าวันนี้นะคะก่อนที่จะจบเนื้อหาในการผสมสีวันนี้นะคะคุณครูมั่มก็จะมีคุณค่าพระวรสารข้อที่สองเกี่ยวกับความจริงนะคะมาบูรณาการเกี่ยวกับเนื้อหาวันนี้ก็คือการผสมสีนี่ก็เป็นความจริงนะลูกนะเพราะว่าเราเอาสีแม่สีสองสีมาผสมกันมันก็จะออกมาอีกสีหนึ่งอันนี้เราได้เห็นของจริงไหมลูกแต่ถ้าเห็นของจริงเราต้องทดลองใช่ไหมคะแต่อันนี้คุณครูมั่มยกตัวอย่างมาให้ดูในสไลด์ใช่ไหมคะก็เป็นความจริงว่าผสมกันสองสีออกมาเป็นสีนี้ผสมกันสองสีจากแม่สีออกมาเป็นสีนี้อันนี้ก็คือความจริงที่เราได้เห็นใช่ไหมคะอ้าวนะคะคุณครูมั่มให้เด็กให้เด็กได้ความรู้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวอยู่โรงเรียนพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เด็กๆดูแลสุขภาพนะคะเตรียมตัวมาเรียนในวันจันทร์เหมือนเดิมนะคะอยู่บ้านอย่าดื้ออย่าซนนะคะลูกช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเล็กน้อยส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะเดี๋ยวคุณมันจะส่งความดีให้ค่ะและช่วงนี้มีคนส่งมาแต่ไม่ค่อยเยอะนะคะคุณครูมั่มอยากขอความร่วมมือให้ส่งกันเยอะๆนะคะอ้าววันนี้นะคะคุณครูมั่มให้เด็กได้เรียนรู้เพียงแค่นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันที่โรงเรียนนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ